สวัสดีครับ พบกับ Podcast ศธ สามร้อยหกสิบองศา วันนี้เราจะนำเสนอประเด็น แยกวิชาประวัติศาสตร์ ไม่เพิ่มชั่วโมงเรียน รายละเอียดเนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราไปรับฟังกันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เผยการแยกวิชาประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นการเพิ่มชั่วโมงเรียน แต่ต้องการปรับการเรียนรู้ให้ทันสมัย ปลุกเด็กไทยภูมิใจประวัติศาสตร์ชาติการแยกรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ออกมาเป็นหนึ่งรายวิชานั้น จะไม่สร้างความยุ่งยากในการจัดการเรียนการสอน หรือสร้างภาระงานให้แก่ครูหรือนักเรียน เพราะเราต้องการให้การเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่การสู้รบของประเทศไทยในอดีตเท่านั้น แต่การเรียนประวัติศาสตร์ มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์โลก ซึ่งการเรียนประวัติศาสตร์แบบท่องจำเหมือนที่ผ่านมาอาจไม่ใช่คำตอบของการทำให้เด็กไทยและเยาวชนได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติเท่าที่ควรดังนั้นโรงเรียนจะต้องมุ่งเน้นให้เด็กรุ่นใหม่ตื่นตัวกับการเรียนประวัติศาสตร์รูปแบบใหม่ให้มากขึ้น เช่น การใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและต่อยอดประวัติศาสตร์สู่งานอาชีพ การบูรณาการประวัติศาสตร์กับรายวิชาอื่นๆ และการศึกษานอกสถานที่และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นต้น การแยกวิชาประวัติศาสตร์ออกมาไม่ได้เป็นการบังคับให้เด็กรักชาติ แต่ต้องการปรับการเรียนประวัติศาสตร์ของเด็กให้มีความทันสมัยและน่าสนใจเท่านั้น ซึ่งไม่ได้เป็นการเพิ่มชั่วโมงเรียน และไม่ได้กระทบกับงบประมาณ แต่เป็นการออกแบบโครงสร้างการเรียนใหม่ โดยเด็กจะเรียนเท่าเดิม แต่เน้นการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อเชื่อมอดีตสู่อนาคตในมิติเศรษฐกิจสังคมและหน้าที่พลเมือง อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้จะต้องย้ำการอบรมและพัฒนาครูที่เกี่ยวกับการสอนประวัติศาสตร์ให้มากขึ้น รวมถึงการบรรจุครูใหม่ จะต้องมีครูเอกประวัติศาสตร์โดยจะมอบสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกลี่ยอัตราโครงสร้างการบรรจุครูประวัติศาสตร์ด้วย ทางด้านนายอัมพรพินสา เลขาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวเพิ่มเติม สาเหตุที่ต้องแยกวิชาประวัติศาสตร์ออกมา เพราะวันนี้ทุกคนต่างพูดกันว่า อยากให้คนไทยมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ต้องการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่มาจากวัฒนธรรมประเพณีดีๆของประเทศการที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ เราต้องเรียนรู้จากอดีตว่าเรามีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์อะไรบ้างที่ดีงาม หากจะนำมาปรับเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันควรจะต่อยอดอย่างไร และเชื่อมอย่างไร เพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจที่สามารถนำวัฒนธรรม ประเพณีอาหารดีๆ หรือทรัพยากรดีๆในอดีตมาปรับปรุงให้เข้ากับปัจจุบัน ซึ่งต้องนำวิชาประวัติศาสตร์ออกมาเป็นการเฉพาะ เพื่อให้ทุกคนสามารถตระหนักได้ว่า ประวัติศาสตร์สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้ได้ทุกศาสตร์ทั้งนี้การแยกวิชาประวัติศาสตร์มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย คนที่ไม่เห็นด้วยกระทรวงศึกษาธิการจึงต้องสร้างความเข้าใจและรับฟังความเห็นมาปรับใช้ต่อไป อย่างไรก็ตามบอร์ดการศึกษาขั้นพื้นฐานเห็นร่วมกันว่าควรนำวิชาประวัติศาสตร์แยกออกมาเพื่อนำไปเชื่อมโยงกับวิชาอื่นๆ เพราะวิชาสอนประวัติศาสตร์แบบเดิมๆนั้นใช้ไม่ได้แล้ว ครูจะต้องเปลี่ยนวิธีการสอนแบบใหม่ให้สอดรับกับสิ่งที่เราต้องการคืออยากเห็นเด็กทุกคนในชาติมีความภาคภูมิใจ รักหวงแหนบ้านเกิดแผ่นดินของตน และแสวงหาวัฒนธรรมที่ดีงามในอดีต เพื่อมาต่อยอดในอนาคต เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประเด็นแยกวิชาประวัติศาสตร์ไม่เพิ่มชั่วโมงเรียน น้องๆนักเรียนคุณผู้ฟังทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ